ขอสี่ได้บอขอสี่ได้บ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 อสี่มาครับผมโอเคเลย สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้ผมมาที่เกม cleopatra ทุนห้าร้อยเริ่มต้นที่ bet ยี่สิบกันไปเลยนะฮะ แล้วผมอยากจะบอกนะฮะคลิปที่ผมแจกนะฮะได้ผู้โชคดีได้รับรางวัลไปเรียบร้อยแล้วนะฮะติดตามได้ที่กลุ่ม Facebook ได้เลยนะฮะแล้วบอกเลยว่าคลิปนี้ถ้าแตกหนักนี่บอกเลยแอดแจก บอกเลยว่าคลิปคลิปที่แล้วก็บอกไว้แล้วนะฮะว่า เออถ้าคลิปนี้กูแตกอีกกูแจกเลย <laughs> นะนั่นไง bet ยี่สิบนะฮะทุนห้าร้อยนะฮะเริ่มต้นที่ bet ยี่สิบบาทนะฮะตามแนวทางนะครับผมตอนนี้ก็เล่นอยู่ช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสองประมาณนั้นช่วงบ่ายสองนะฮะช่วงเวลานี้ก็พอได้อยู่นะฮะบอกเลยว่าพอได้ แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าไหมนะลองดูแต่เห็นพี่น้องเขาก็แตกกันลืมล่ำลืมล่ำเลยนะเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้แม่งแตกกันยับเลยนะฮะช่วงตีหนึ่งกว่าๆนะฮะอุ้ยคิวมาสวย cleopatra มันเสน่ห์ของเขาก็คือ combo แบบต่อเนื่องยาวๆนะฮะ combo แบบคูณไปเรื่อยๆเห็นปะมันจะคูณไปเรื่อยๆคูณสี่ครับผมโอเคอยู่ ก็พอได้นะฮะตอนนี้เหลือมา สามร้อยสี่สิบบาทแล้วนะ <laughs> ลองดูไปเรื่อยๆให้ยาวๆกันไปนะครับ ก็อุ้ย scatter เข้า อ่า สวยนี่มัวแต่มองจอมัวแต่มองกล้อง ลองไหม ลองไหม เอาไงดีผมว่า bet แรกยังดีกว่ามั้งยัง bet แรกยังดีกว่าเพื่อน bet ไอ เข้าโบนัสครั้งแรกเนาะใจเย็นๆ ผมคิดว่าแม่งน่าจะต้องมา <laughs> เดาไว้ก่อนแหละกูเดาไว้ก่อนช่วงนี้เดาไว้ก่อนนะ มาเข้ามานะฮะครั้งแรกก็บวกไปยี่สิบแปดบาท bet ยี่สิบนะเพื่อนๆเราไม่ได้เล่นคูณเยอะเนาะไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเสี่ยงเอาตัวคูณเพิ่มนะเฮ้ยตามอุ้ยตัวแพงตัวแพง ไอ้เหี้ยกูก็นึกว่าจะไปต่อ <laughs> นึกว่าจะไปต่อเพื่อน โอ้โห ใครที่ชอบนะฮะจากคลิปที่แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์กันเนาะมากมายกันเหลือเกินนะฮะก็ใครที่อยากได้ทุนรอดูคลิปนี้เลยนะฮะถ้าแตกหนักแอดแจกชัวร์นะฮะแตกหนักแอดแจกชัวร์บอกเลยเอาเอาทุนไปทำทำทุนกันเอาเงินไปทำทุนกันเนาะ นะ อ้าวเงียบเลยเงียบเลย ธรรมดาฮะไม้แรก เออโบนัสครั้งแรกเนาะ เราไม่ต้องหวังมันเยอะไอ้เหี้ยมึงก็ให้กูน้อยเกิน มา คูณเจ็ดแล้วเพื่อน คูณแปดมาแล้วครับเจมาก็พอได้อยู่เจโอได้คูณแปดสุดคูณแปด โอ้ร้อยหกสิบบาทครับเพื่อน ร้อยหกสิบบาท มันก็พอได้แต่ว่า ยังไม่ มันยังไม่ ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะครับมันยังไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ พอได้อยู่ แต่มันยังไม่ได้แบบอย่างที่คิดไว้อะอย่างที่คุยกันไว้ ไปต่อฮะอย่าท้อนะฮะไม่ท้อนะฮะ ไปต่อนะครับ bet ยี่สิบเหมือนเดิมนะฮะยังไม่เพิ่ม bet นะถ้าถึงพันผมถึงจะเพิ่ม bet นะครับเพื่อน ยังไม่ยังไม่เพิ่ม bet นะยังไม่เพิ่ม bet นะ ถึงพันผมจะเพิ่มไป bet สี่สิบบาทนะครับนะเพื่อน ไปกันต่อนะฮะตอนนี้ก็ช่วงเวลาประมาณบ่ายสองกว่าๆนะครับ นะ เล่นกันไป หาเงินใช้นะครับหาเงินใช้เมื่อวานก็แตกไปนะฮะพี่เขียวเราแผงลิศ <laughs> ใครยังไม่ได้ดูคลิปกลับไปดูได้นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นตัวไอไว้ให้ด้านบนก็ได้นะครับใครยังไม่ได้ดูคลิปนะอย่าลืมกลับไปดูคลิปเก่าผมด้วยนะครับพี่น้องนะ อย่าไปลืมอย่าลืมกลับไปดูคลิปเก่าผมด้วยนะครับแล้วก็ใครที่สนใจอยากเล่นนะฮะก็ แอท พี จี เอฟ ซี หนึ่งหกแปด นะฮะโอ้ยอย่าบอกนะ มาเลยมาอีกแล้ว <laughs> วู้ มาอีกแล้วเพื่อนโอ้โหสวยสวย รอบนี้ รอบนี้ขอลองได้ไหม รอบนี้ขอลองได้ไหม เฟี้ยวฟ้าว เฟี้ยวฟ้าวครับเฟี้ยวฟ้าว มาครับเฟี้ยวฟ้าวไหมรอบนี้จะเฟี้ยวฟ้าวไหมขออีกดอก ขออีกมาโอ้โหขี้แท็บเล็ตไอ้เหี้ยขี้แท็บเล็ต <laughs> ขี้แท็บเล็ตแม่เฟี้ยวฟ้าว เฟี้ยวฟ้าวครับเฟี้ยวฟ้าวครับเพื่อนไปแล้วครับบวกสี่ครับตัวคูณบวกสี่ครับสวยๆตัวคูณบวกสี่ดูซิว่าเราจะได้เท่าไหร่ นะแต่ตอนนี้ก็แห้ง ไม่แห้งแล้วครับห้าคูณห้าเข้าไปแล้วครับเพื่อน คูณเก้าครับเพื่อน คูณสิบสามครับเพื่อน คูณสิบสามฮะดอก free spin ครั้งที่สองนะฮะเหลืออีกแปด free spin เพื่อน เหลืออีกแปด free spin ชิวๆกันเลย ชิวๆกันเลย ชิวๆกันเลยมาอีกแล้วคูณสิบเจ็ด คูณสิบเจ็ด คูณยี่สิบห้าแล้วเพื่อนคูณยี่สิบห้า โอ้ยอย่าบอกอย่าบอกนะอืมคูณสามสิบสามว่ะรางวัลก็โตไอ้เก้รางวัลก็โตเฟี้ยวฟ้าวอ่ะ เฟี้ยวฟ้าวมากเลยเหี้ย โอ้เฟี้ยวฟ้าววันนี้แม่งเฟี้ยวอ่ะ เห็นเพื่อนๆแตกกันกูก็อยากแตกบ้างไม่ใช่หรอ <laughs> แตกกันเยอะนะฮะช่วงนี้แตกกันเยอะเราก็ไม่น้อยหน้าฮะพวกเราก็ไม่น้อยหน้าเราก็ไม่น้อยหน้าเห็นพี่วินพี่วินพี่แม็กเขาก็แตกกันวุ่นวายโลกหมดนะฮะ หวานก็แตกนะฮะเฮียหวานเฮียหวานนะฮะ ผมก็ต้องเอากับเขาบ้างนะเออใช่ไหม กดติดตามให้ผมด้วยนะ บวกมา สองพันเจ็ดร้อย ไม้นี้ แห้งแล้วว่ะ ทำไมรู้สึกว่ามันเหงาหงอยจังเลย แม่งเอ้ย อย่างน้อยก็ได้คูณครับไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้คูณอย่างน้อยก็ได้คูณสามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยเจ็ดสิบสุดท้ายเหลืออีก free spin สุดท้าย อย่าบอกนะ ไอ้เหี้ยก็ลุ้นกันจังแม่งก็ไม่เข้าให้กู สามพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทครับอ่าสนวนราคาที่เราได้ไปนะฮะสนวนยอดยอดยอดได้นะรายได้ของเราทุนห้าร้อยนะเพื่อนอย่าลืมนะครับผมมาที่ทุนห้าร้อยนะครับ นะผมมาที่ทุนห้าร้อยนะครับเพื่อนๆ ผมขอเพิ่ม bet ไปที่หกสิบบาทดีกว่านะฮะเมื่อกี้จะบอกว่าสี่สิบใช่ไหม ใจถึงพึ่งได้ไงหกสิบไปเลยเพราะว่า มันเลย หนึ่งพัน มาแล้วอ่ะ มันเลย หนึ่งพัน มาแล้วตอนนี้มัน สามพัน ไงผมไป bet หกสิบเลยนะฮะ ก็ มันไม่ได้หยุดที่ หนึ่งพัน พอดีไง สามพัน ผมก็เลยเหรอ bet หกสิบไปดีกว่านั่นไง คูณสอง คูณสามเข้าสวย คูณสามอุ้ยคูณสี่แล้ว โอเคได้อยู่นะฮะสองร้อยสี่สิบบาท พอได้พอได้ พอได้มันพอได้อืม scatter มาล่ออย่างเลยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวกูซื้อ free spin แม่งเลย <laughs> ไม่เอาฮะอย่าพึ่งฮะใจเย็นๆทุนเรายังไม่หนาเนาะ อย่าเพิ่งซื้อเลยทุนทุนเรายังไม่หนารอคลิปหน้าๆดีกว่านะฮะค่อยซื้อนะคลิปนี้มาเล่นให้ทุน ออกเยอะๆจะได้แบบเอาไปแจกพี่ๆน้องๆเรานะฮะแจกพี่อู้ นกมาครับนกน้อยจากท้องนาราคาถูกเฮ้ยคูณสี่โอเคเลย คูณสี่โอเคเลยแปดร้อยหกสิบบาทสวยอยู่สวยอยู่พอได้มันพอได้พี่นกเรามาพี่นกเรามานะฮะไปต่อครับเพื่อน ไปต่อยาวๆไปต่อยาวๆ โอ้วันนี้ลองเปลี่ยนแนวเพลงมาครับเป็นเพลงแบบตื้อๆกันเนาะเป็นเพลงแบบแนวตื้อๆกันฟังแบบให้มันแบบฮึกเหิมฮึกเหิมนะฮะแล้วก็สลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะแนวเพลงนะใครอยากให้ผมเอาเพลงอะไรมาใส่ มาแบบมาเล่นนะฮะมาเล่นในมามามาใช้เปิดตอนผมเล่นนะฮะก็แนะนำกันมาได้นะฮะใครอยากฟังเพลงอะไรเนาะ <laughs> เป็นดีเจไปแล้ว <laughs> เฮ้ย เอ้าเหี้ยไม่มา เสียดายอุ้ยเสียดายจังเลย เรื่องใครอยากเล่นก็ลองเล่นลองเล่นตามกันดูนะฮะ ช่วงเวลามันก็มีแบบ เอ่อ ช่วงบ่ายบ่ายโมงถึงหกโมงนะครับ ช่วงเวลานี้ก็พอได้ แล้วก็ช่วงสามทุ่มถึงสี่ทุ่มดิสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มก็พอได้ แล้วก็หลังเที่ยงคืนไปช่วงตีหนึ่งนี่พอได้ โอ้โหมาสวย หลังเที่ยงคืนตีหนึ่งนี่คนจะเล่นเยอะมากนะฮะ แต่ว่ามันก็เป็นช่วงเวลาแข่งแย่งชิงดีไง <laughs> คนมาเล่นเยอะโอกาสโบนัสมันแตกที่เรามันก็มี ออกไปแตกคนอื่นก็มี แต่มันเป็นช่วงเวลาแข่งแย่งชิงดีนะ แต่บอกเลยช่วงนั้นเวลานั้นอ่ะ โบนัสแตกหนักนะฮะ พี่แม็กแกโดนบ่อย <laughs> โบนัสแตกมา แตกหนักมาก แตกหนักจริงเพื่อน นะ ตื้อตื้อเลย เย้ เดี๋ยวหลังจากเกมนี้เดี๋ยวผมขอกลับไปย้ำเอ่อ พูดจิ๋วสักรอบนะฮะ เมื่อคืนแม่งก็เสียพูดจิ๋ว พอได้เข้ามาไง เราได้เขาแล้วเราก็เสียไง เออ นะ ได้แล้วก็ต้องให้ตังค์เขาคืนบ้างสักหน่อยนะครับ เออ แล้วเมื่อคืนผมก็ทำรายการถอนไป อ่า มันก็เข้าตอนเช้านะครับ มันก็เข้า ใจเย็นๆนะฮะ อย่าพึ่ง มันเข้าตอนหลังจากนั้นประมาณ สามสิบนาที สี่สิบนาทีประมาณนั้น แล้วแต่ช่วงนะฮะ บอกเลยว่ามัน แต่ว่าเงินเข้าจริงนะเพื่อน เอ่อ บางคนไปบ่น เห็นไปบ่นในเทเลแกรมนะ บอกว่า เอ้ยพี่ไม่เว็บช้าเว็บอะไร ไอ้เหี้ยคนมันเล่นเยอะมึง เว็บเขาดีไง คนมันเล่นเยอะ เราก็เลยต้องแบบรอ อุ้ย ดวงตามาสวย กูก็คิดว่าแม่งจะหยุด มาครับ คูณแปดแล้ว ไอ้เหี้ยคูณแปด มาอีกคูณเก้า ขอคูณสิบ ขอคูณสิบ ไม่มา ไอ้เหี้ย คูณเก้าสวยครับ คูณเก้าสวย อย่างสวย เหี้ยแม่งโคตรสวยเลย โอ้โห แตกเป็นสีน้ำเงินนะครับ รางวัลเมกะนะครับ เงินรางวัลเมกะแล้วนะฮะ ก็ใครที่ถอนก็ใจเย็นนะฮะ อย่าเพิ่งมาหัวร้อนนะฮะ อย่าเพิ่งมาหัวร้อนในกลุ่มเทเลแกรมของพวกผมนะครับ ก็ลองสอบถามเข้าไปดูนะ ใจเย็นๆนะมันคนเมาแล้วมาเล่นไอ้เหี้ยแม่งหัวร้อน บางทีมันก็ไม่ใช่นะฮะ ผมขอเพิ่ม bet นะฮะแปดสิบบาทนะครับ มันมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันใกล้แปดพันไง เราก็ลองดูหน่อย ขอลองดูหน่อยนะ <laughs> ขอลองดูหน่อยเพื่อน นะ cleopatra เป็นเกมที่แบบว่าแตกทีอ่ะ ถ้า ถ้า ถ้ามันแตกทีแม่ง แม่งโคตรสุดเว้ย กูบอกเลย แตกทีนี้แตกแบบยิบหายไวป่วงหมดเลยฮะ แตกแบบโหดจัด กูบอกเลย นะ มาคูณสองครับ คิว โอเค พอได้ พอได้ ทุน bet แปดสิบนะฮะ ตอนนี้ bet แปดสิบ อยู่ที่ bet แปดสิบแล้วนะครับ บางคนอาจจะเป็นแบบเทคนิคแบบลองเลื่อนหา bet ที่ถูกใจนะ เทคนิคนั้นก็ใช้ได้นะครับ ผมก็ลองแต่อย่างอย่างผมผมจะเป็นไต่ bet เอาเนาะไต่ bet ขึ้นไปไต่ bet ขึ้นไปนะครับ มันมันถามว่าลดได้ไหมคนอื่นมันลดได้แต่ผมส่วนมากผมจะไม่ค่อยลดนะฮะเพราะว่าบางทีเราลดไปอ่ะถ้ามันแตกทีอ่ะผลกำไรมันจะน้อย แต่พอ bet สูงเราเราเราดันเล่น bet ไปเรื่อยๆนะฮะเราดันดันเล่น bet ไปเรื่อยๆมันจะได้ผลกำไรที่ดีกว่านะ มันจะได้ผลกำไรที่ดีกว่านะเพื่อน มันก็ต้องเข้าใจด้วยอ่าเงินมันหายเยอะจริง แต่ว่า scatter มาหรือเปล่า แต่ว่าไม่มา scatter ไม่มานะครับ เงินมันหายไปเยอะจริง แต่ว่าผลกำไรตอบแทนมันก็ดีนะฮะ สายทุนหนาใจใหญ่มาทางผมนะฮะบอกเลย ผมชอบเล่นทุนหนาๆแล้วก็ แล้วก็ bet สูงๆนะครับ bet สูงๆมันเร้าใจนะเพื่อนกูบอกเลยโคตรเร้าใจอ่ะไอ้เหี้ยกูบอกเลยนะ ลองมาเล่นตามกันดูนะ ลองเอาแนวทางการเดิน bet ไปเล่นตามกันดูก็ได้อาเคมาเคกับเอสวยอยู่ อ่าโอเคคูณสามพอได้คูณสามพอได้ กลับมาที่ แปดพัน นะครับเพื่อน กลับมาที่ แปดพัน แล้วนะครับเพื่อนนะ ใครที่อยากพูดคุยกับพวกผมสดๆก็กลุ่ม Telegram นะฮะลองเข้าไปดูนะ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลยนะครับ ลิงก์ด้านล่างกดเข้าไปแล้วก็มันจะมีขั้นตอนการบอกอะว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างก็ไปดูที่ ไลน์ แอด Official Free Spin นะครับผมนะอย่าบอกนะว่า scatter เข้า ไม่เข้าอีกแล้วไอ้เหี้ยไม่เข้าอีกแล้วพี่ควีนมาให้กูหน่อย นั่นไง ไม่มา โอ้โห เหงามาก เพลงแม่งตืดมาก เพลงแม่งตืด เพลงแม่งตืดเพื่อน เพลงแม่งตืด เพลงตืดจัด เดี๋ยวผมขอจัดกล้องนิดนึง นะ ตืดตืดเอาเคมาสวยครับ จัดกล้องเปลี่ยนมุมกล้องครับเคมาสวยเลยเพื่อน เปลี่ยนมุมกล้องครับเคมาสวย โอเคสวย ห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาท ห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาท หลังจากนั้นก็มาอีกแล้วครับผมเคกับไม้กางเขนใช่ไหมไม้กางเขนหรือกระทาที่อะไรสักอย่างอ่ะเป็นสัญลักษณ์มันเป็นไม่ใช่ดิมันเป็นกระทาของ cleopatra นะ <laughs> กูมั่ว <laughs> โอเค scatter ไม่เข้า พ่อตายเฮียเอาขออย่าน้อยหน้าเพื่อนอย่าน้อยหน้า อย่าน้อยหน้าอย่าน้อย มันหาย โอ้โหมันหายว่ะ โอเคมาสวย แม่งเอ้ยถ้า scatter มาหยุดปั๊บปั๊บปั๊บ scatter ต่อปั๊บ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 นี่แม่งสวยมาก แม่งจะสวยมาก นะ bet แปดสิบนะเพื่อน bet แปดสิบ bet เทพของเรา bet เทพของเรานะฮะ วันนี้เรามาแต่ bet เทพเทพทั้งนั้นนะยี่สิบหกสิบแปดสิบนะฮะยี่สิบหกสิบแปดสิบไม่ได้ใบหวยนะครับ งวดงวดงวดที่แล้วนี่ใครถูกอู้ พี่เป๊พี่ scatter มาโอเคเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอเสี่ยงหน่อยนะเพื่อนตอนนี้ผมขอเสี่ยงหน่อยขอเฟี้ยวเฟี้ยวไงมันจะได้เฟี้ยวเฟี้ยวไง นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่นพนันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเล่นพนันแม่งเลยเนาะ bet แปดสิบเล่นพนันเราไม่ได้ซื้อ free spin ไงถ้าซื้อ free spin มันจะ หมดเยอะไง อันนี้มันเข้าแบบเข้าแบบ โอเคเลยอ่ะ เข้าแบบโอเค อื้อหือขี้แท็บเล็ตไอ้เหี้ยมาเฟี้ยวเฟี้ยวขอบวกสามเฟี้ยวเฟี้ยว ขอบวกสามเฟี้ยวเฟี้ยวขอบวกสามเฟี้ยวเฟี้ยวบวกสามเฟี้ยวเฟี้ยว บวกสามเฟี้ยวเฟี้ยวนะขออีกขอสี่ขอสี่เลยขอสี่ได้บอขอสี่ได้บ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 อสี่มาครับผมโอเคเลย <laughs> สี่มาครับ โอเคโอเคไปครับไปครับ คูณคูณสี่คูณทีละสี่แค่แม่งสวยเฟี้ยวฟ้าวฟ้องแฟงฟุ้งเฟ้ง คูณสิบสามครับเพื่อน โอเคอยู่คูณสิบสามร้อยหกสิบคูณสิบสามโอเคอยู่โอเคเลยโอเคอยู่โอเคเลยสองพันแปดสิบไม้แรกก็เบิกเลิกได้สวยนะแต่ไม้แรกเบิกเลิกสวยนี่แม่งน่ากลัว <laughs> กลัวมันจะเหงาช่วงกลางๆช่วงกลางๆรอบโบนัสเนี่ย ไม่เหงาแล้วไม่เหงาแล้วคูณยี่สิบเอ็ดแล้วฮะเพื่อน คูณยี่สิบห้าครับเพื่อน โอเคคูณยี่สิบห้าก็สวยหกสิบสี่คูณยี่สิบห้าก็สวยดีครับสวยดีครับมาพันหกสวยโอเคเลยน่ารัก น่ารักที่สุดน่ารักมากๆขอทีได้ไหม <laughs> อยากถาม cleopatra ว่าเท่าไหร่ <laughs> ไอ้เหี้ย scatter อย่าไปหวัง scatter อย่าไปหวังไอ้เหี้ย scatter อย่าไปหวัง ไอ้เหี้ยเหงาเลย เหงาเลย ถามราคาคีโอไปว่าเหงาเลย เงา อย่าไปหวังอย่าไปหวังอย่าไปหวัง เอาเหี้ยเข้า <laughs> ไอ้เหี้ยเกือบตายแล้วอ่ะมาอีกครับผมโอเคเลยเหี้ยกูว่าตอนแรกกูว่ากูหมดหมดรอบนี้กูว่าจะพอแล้วนะเพราะมันมาหมื่นแล้วไงไอ้เหี้ยเอาเอาเอาต่อต่อต่อจบนี้พักนะฮะแล้วบอกเลยว่าคลิปนี้กูแจกแน่นอนนะฮะบอกเลยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผมแจกนะฮะคลิปนี้มีแจกนะฮะก็ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ที่ปกคลิปเลยว่าคลิปนี้มีแจกมาดูกันให้จบนะฮะ เดี๋ยวผมจะถามว่า เดี๋ยวค่อยถามไอ้เหี้ยเดี๋ยวค่อยถามลุ้นก่อนไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยคูณสี่สิบเก้าโอ้แม่เจ้า my god เฟี้ยวฟ้าวกระตุงกิ้งกระซุงกิ้งเลยเหี้ย พูดเป็นภาษามนุษย์ต่างดาวแล้วครับ <laughs> เฮ้ยดีใจ สองพันเจ็ดครับมานี้ เหลืออีกเก้า free spin โอเคเลย โอ้โห จะจบที่คูณเท่าไหร่เอาจะจบที่คูณเท่าไหร่อ่ะมา ห้าสิบห้าสิบเจ็ดแล้ว ห้าสิบเจ็ดแล้ว โอเคเลยอ่ะคูณห้าสิบเจ็ดอ่ะแง้ว โคตรจ้าบสวยสาวสาวสวยสูงสิงเลย สี่ได้บอเป็นไงล่ะครับสี่ได้บอ สี่ได้บอเป็นไงสี่ได้บอ <laughs> สามพันหกครับ เฟี้ยวเฟี้ยว สามพันหกหมื่นเจ็ดแล้วเพื่อนไอ้เหี้ยกูกูมัวแต่ลุ้นลืมดูว่ากูบวกมาเท่าไหร่หมื่นเจ็ดแล้วเพื่อน จบกูก็พอจบอันนี้กูพอ จบอันนี้กูพอแล้ว <laughs> โอเคเลย อ่ะ อย่าบอกนะว่าเข้าอีกอ่ะ อย่าบอกนะว่าเข้าอีก เข้าอีกนี่ฮาเลยนะ อ๋อไม่เข้าไม่เข้า <laughs> ไอ้เหี้ยกูกูว่ากูนึกว่าเข้าอีกไอ้เหี้ยกูนึกว่าเข้าอีก เหลืออีกสามเหงาว่ะ อ่ะฮะเก้ามาครับ เก้ามาครับสวยเก้าก็โอเค วายมาครับกับ scatter scatter มาอีกตัว อย่าบอกนะ ไม่เข้าโอเคได้อยู่แปดสิบห้าคูณแปดสิบห้าโอเค โคตรเฟี้ยว <laughs> คูณแปดสิบห้าอย่างเฟี้ยว โอ้โห คูณแปดสิบห้าโคตรเฟี้ยวเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวไอ้เหี้ยสามพันแล้วสี่พันสามพันสี่พันหรือเปล่าสี่พันไอ้เหี้ยคูณไม่ทันหรอกใครคูณทันคูณเลยไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยคูณโคตรยากไอ้เหี้ยคูณแปดสิบกว่ามามันกูไม่ได้มีเครื่องคิดเลขนะเว้ย <laughs> ห้าพันแล้วเพื่อนหยุดเถอะเออหยุดแล้วห้าพันสี่ร้อยสี่สิบครับผม เหลืออีกสอง ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบเหลืออีกสอง มาดิ โอ้ยเหี้ยเหงาอ่ะ เอาเจมาครับสวยเจมาครับสวย เจมาแล้วเจมาดิเก้าสิบสามแล้วเพื่อนเก้าสิบเจ็ดเหลืออีกหนึ่งดอก โอ้โหกูนึกว่าจะได้คูณร้อยแม่ เป็นผลประกอบการที่น่าจด น่าพอใจมากครับเป็นผลประกอบการที่น่าพอใจมากเลยครับโอ้ยเฮ้ยของเขาดีจริงของเขาดีจริงนะฮะใครที่อยากเล่นก็ add ไป พี จี เอฟ ซี หนึ่งหกแปด นะครับ แอด พี จี เอฟ ซี หนึ่งหกแปด นะฮะแล้วก็ถ้าใครอยากมาพูดคุยกับพวกผมสดๆก็เข้าเอ่อไลน์แอดฟรีสปินแล้วก็เข้าไปที่กลุ่ม Telegram ได้เลยนะฮะเพื่อ free spin ไว้เพื่อที่บอกว่าเอ่อทำกิจกรรมแล้วก็มีกลุ่ม Facebook ด้วยนะเพื่อนๆกลุ่ม Facebook ไว้ทำกิจกรรมนะฮะสนวน ผลประกอบการรอบนี้ได้มา สองห มื่นสี่พัน สี่สิบแปด บาทนะครับ บวกกับก่อนเข้าโบนัสก็เป็น สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อย สามร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับเพื่อนนะ เออ โอเคเลยนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ใครดูไม่ถึงตอนนี้กูบอกเลยพลาด ผมขอถามว่าคำถามท้ายคลิปนะฮะ ก่อนจะแจกเครดิตนะฮะ ผมขอถามว่าใคร ผมอ่ะ ไม่ใช่ใครดิ กูอะเข้าโบนัสกี่ครั้ง แล้วแต่ละโบนัสเนี่ยแตกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เข้าที่ bet เท่าไหร่บ้างนะฮะ ใครที่จะร่วมกิจกรรมก็เข้าไปร่วมที่หน้ากลุ่ม Facebook ได้เลยนะฮะ แล้วก็แชร์คลิปนี้ แล้วก็ทำตามกิจกรรม ทำตาม ทำตามกฎที่จะ เล่นกับกิจกรรมคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาไปโพสต์ไว้ที่กลุ่ม Facebook เนาะ กลุ่ม Facebook Free Spin นะฮะ เข้าไปเลยนะฮะ แล้วก็ตอบคำถามแล้วก็แคปหน้าจอมาใต้โพสต์นะฮะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะฮะ โคตรฟิน โคตรฟิน ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ